ซือแป๋เรียกอาจารย์ เบิ่งผลงานการ ลอกนาของรถ แมคโฮครับ นี่ครับ โอ้เห็นแล้ว ถือว่าฝีมือนี่บ่ธรรมดานะครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีรถบรรทุกดินครับ คลิปนี้จะพามาเบิ่ง ผลงานการลอกนาครับ นี่ครับนี่เพิ่งลอกไป เมื่อนี้ก็เมื่อวานนะครับ ส่วนนี่ก็ คือลอกไปแล้ว ฝนตกใส่นะครับ ก็เลย เป็นจั่งซี้ครับเบิ่งครับ โอ้ถือว่าลอก ได้งามเลยทีเดียวนะครับ เป็นบ่อดินของทีมงานสอสุริยาแมคโครนะครับ อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับ เบิ่งครับ โอ้ลอกได้งามครับ พี่น้องเขต อำเภอพลและใกล้เคียงนี่สนใจติดต่อได้นะครับ ทีมงานสอสุริยาแมคโคร ช่วงนี้อยู่ในช่วงพัก เที่ยงครับ เอาเข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องวิถีรถบรรทุกดินครับ เบิ่งเอาครับการลอกนา โอ้แน่นอนครับ